วันรุ่งขึ้น ผมออกไปทำบุญเลี้ยงสัมภเวสีร่วมกับชาวบ้าน ตกกลางคืน ผมเกือบกลายเป็นสัมภเวสีเฝ้าตึกร้างแห่งนี้ ร่างของผมถูกนำมาโยนทิ้งที่นี่ มีคนเล่าให้ฟังว่า ผมถูกทำร้ายหลังโรงลิเก โดยไม่ทราบสาเหตุแน่ชัด อาจจะเป็นเพราะเธอคนนี้ก็ได้ คุณนายลัดดาเจ้าของตึกร้าง นำร่างของผมมาส่งที่พัก โดยมีอกเสื้อด้านขวาเป็นสิ่งนำทาง จริงๆแล้ว อกเสื้อด้านซ้ายทุกตัวของผม น้องปัดเธอจะปักที่อยู่ผมและเบอร์โทรของเธอไว้ทุกตัว แต่ตอนนี้มันเลอะเลือน เหมือนความจำของผม หลังจากผมโดนรุมยำวันนั้น ภาพของน้องปัดค่อยๆชัดเจนขึ้น ผมเริ่มจดจำใบหน้าของคนที่เคยรู้จักได้ที่ร้านกาแฟหน้าที่พักมีบางสิ่งทำให้ผมจดจำปัดได้ คนชงกาแฟบอกว่าปัดตัวจริงจะมาที่นี่พรุ่งนี้ ผมจะรอเวลานั้น